สวัสดีค่ะ พบกับวรัณยา channel ทำง่ายอร่อยด้วย วันนี้เราจะมาทำต้มซุปเปอร์ตีนไก่นะคะ วัตถุดิบก็จะมีนะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ต้นหอม ชีฝรั่งแล้วก็ผักชีนะคะ เป็นมะนาว ขี้หนูแดงขี้หนูเขียว แล้วก็พริกแดงจินดานะคะ แล้วก็ หอม กระเทียมนะคะ เราใช้เราจะหั่นนะคะ แล้วก็มีซุปก้อนครึ่งก้อนนะคะ น้ำปลา เกลือป่น แล้วก็ รสดีค่ะ เดี๋ยวเอาไปทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปล้างไก่ก่อนนะคะ
ค่ะไก่เราตีนไก่เราล้างเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรา ไปต้มตุ๋นก่อนนะคะตุ๋นไก่แบบให้มันสุกก่อนแล้วค่อยเอาไปต้มอีกทีนึงเพราะว่า มันจะเป็นเมือกอะเนาะไปทำกันเลยค่ะ
ค่ะเราไปต้ม ตีนไก่ก่อนนะคะ ต้มตีนไก่ก่อน
จะใส่ใบมะกรูดนะคะ ใส่เกลือใส่ใบมะกรูดอันนี้เราต้มให้เมือกมันออกก่อนนะคะไก่มันเป็นเมือกเนาะเราจะต้มยำน้ำใสแต่ว่าอันนี้เราจะตุ๋นให้มันเปื่อยนุ่มก่อนค่ะใส่เกลือไปค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูด เราใช้ไฟแรงนะคะไฟแรงประมาณ5 นาทีแล้วเราก็จะตุ๋นต่อไปประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมงค่ะเดี๋ยวเราจะใส่ช้อนด้วยนะคะเคล็ดลับทำให้มันเปื่อยและไม่เสียเวลาแล้วก็นุ่มเร็วนะคะไม่ควรแก๊สด้วยช้อนนี่ก็คือนำความร้อนนะคะต้มเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ประมาณ 40 นาทีเนาะตอนแรกว่าจะชั่วโมงหนึ่ง40 นาทีก็เปื่อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะพอนะคะเดี๋ยวเราจะมา ทำน้ำซุปนะคะอันนี้เรา ไม่เอานะคะอันนี้น้ำอันนี้เราจะเอาออกเนาะมันเป็นเมือก เราจะทำน้ำใสค่ะเดี๋ยวเราเอาออก เดี๋ยวไปต้มน้ำซุปค่ะ ค่ะอันนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มนะคะอันนี้เราตุ๋นแล้ว ใส่ช้อนเนี่ยเอาช้อนออกเนาะช้อนออก ค่ะเปื่อยค่ะเดี๋ยวเราต้มน้ำซุปค่ะแล้วก็ตักขาไก่ มาต้มต่อนะคะ ต้มเป็นน้ำซุปต่อนะคะอันนี้น้ำเราเอาทิ้งนะคะอันนี้ไม่เอาค่ะ น้ำเดือดแล้วเราใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ใส่ลงไป ค่ะเราใส่ซุปก้อนลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราใส่ไก่ค่ะ ไก่ที่เราต้มนะคะ ที่เราต้มซุป ต้มไว้ ใช้ไฟกลางนะคะ ต้มประมาณ10 นาทีพอค่ะ ค่ะต้มตีนไก่ตอนนี้ก็ โอเคแล้วนะคะต้มมา10 นาทีเดี๋ยวเราปรุงเลยนะคะ จัดปรุงเสิร์ฟเลยค่ะ
อันนี้เราจะปรุงเป็นถ้วยนะคะเราจะปรุงทีละถ้วยเราจะไม่ได้ปรุงในหม้อนะคะเดี๋ยวอันดับแรกเราใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะอันนี้จะเปรี้ยวนะคะเปรี้ยวนำนะคะ กระเทียมที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่รสดีค่ะ นิดเดียวพอ เพราะว่าน้ำซุปก็น่าจะ ใส่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราตักน้ำซุปใส่เลยนะคะ เดี๋ยวเราตักน้ำซุปใส่เลยค่ะ โรย
ค่ะต้มซุปเปอร์ตีนไก่เสร็จแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวรัณยา channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ